การประเมินสัมฤทธิ์ผลการปฏิบัติงานในหน้าที่เพื่อพัฒนาการศึกษาของรองผู้อำนวยการสถานศึกษา การประเมินครั้งที่สอง สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายวรวิทย์ หอมวงษ์ ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา ฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ วิทยาลัยอาชีวศึกษาพิจิตร การประเมินสัมฤทธิ์ผลการปฏิบัติงานในหน้าที่รองผู้อำนวยการสถานศึกษา ฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ ตัวชี้วัด องค์ประกอบ หนึ่ง สัมฤทธิ์ผลการปฏิบัติงานวางแผนและงบประมาณ สอง สัมฤทธิ์ผลการปฏิบัติงานความร่วมมือ สาม สัมฤทธิ์ผลการปฏิบัติงานศูนย์ข้อมูลสารสนเทศ สี่ สัมฤทธิ์ผลการปฏิบัติงานวิจัย พัฒนา นวัตกรรม และสิ่งประดิษฐ์ ห้า สัมฤทธิ์ผลการปฏิบัติงานประกันคุณภาพและมาตรฐานการศึกษา หก สัมฤทธิ์ผลการปฏิบัติงานส่งเสริมผลิตผล การค้าและประกอบธุรกิจ เจ็ด สัมฤทธิ์ผลการพัฒนาคุณภาพสถานศึกษาตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา องค์ประกอบที่หนึ่ง สัมฤทธิ์ผลการปฏิบัติงานวางแผนและงบประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง กำกับติดตามให้มีการจัดทำแผนพัฒนาการศึกษาของสถานศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี ตามนโยบายและภารกิจของสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ แผนการศึกษาแห่งชาติ นโยบายรัฐบาล นโยบายกระทรวงศึกษาธิการ และนโยบายสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา หนึ่งจุดสอง กำกับติดตามให้มีการจัดทำข้อมูลแผนการรับนักเรียนนักศึกษา การยุบขยายและเพิ่มประเภทวิชาสาขางาน ที่เปิดสอนในสถานศึกษา เพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาดแรงงานสังคม ชุมชน และท้องถิ่น ตามความพร้อมและศักยภาพของสถานศึกษา หนึ่งจุดสาม กำกับติดตามให้มีการตรวจสอบและควบคุมการใช้จ่ายเงินงบประมาณ เงินนอกงบประมาณ ให้เป็นไปตามแผนที่กำหนดและดำเนินการเรื่องการปรับแผนการใช้จ่ายเงินของสถานศึกษา หนึ่งจุดสี่ กำกับติดตามให้มีการรวบรวมแผนการใช้จ่าย เป็นค่าฝึกวัสดุของแผนกวิชา สำรวจความต้องการวัสดุครุภัณฑ์ของแผนกวิชา และงานต่างๆ เพื่อเป็นข้อมูลในการประกอบการพิจารณาจัดซื้อจัดจ้าง หนึ่งจุดห้า การวิเคราะห์รายจ่ายของสถานศึกษา เพื่อปรับปรุงการใช้จ่ายให้มีประสิทธิภาพ หนึ่งจุดหก กำกับติดตามให้มีการจัดทำรายงานสรุปผลการปฏิบัติงาน ตามตัวชี้วัด ในแผนงานและโครงการ การใช้เงินงบประมาณและเงินนอกงบประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด กำกับติดตามให้มีการจัดทำปฏิทินการปฏิบัติงานอาชีวศึกษา แผนงานและงบประมาณของสถานศึกษา เสนอโครงการและรายงานการปฏิบัติงาน องค์ประกอบที่สอง สัมฤทธิ์ผลการปฏิบัติงานความร่วมมือ ส สองจุดหนึ่ง การแสวงหาหรือสร้างเครือข่ายความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ ทั้งภายในและภายนอก ในการจัดการศึกษาของสถานศึกษา พิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู ทางวิชาการเพื่อการจัดการศึกษาด้านอาชีวศึกษา หลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น สองจุดสอง การแสวงหาหรือสร้างเครือข่ายความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ ทั้งภายในและภายนอกในการร่วมลงทุนเพื่อการศึกษา พิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู เพื่อการจัดการศึกษาด้านอาชีวศึกษาหลักสูตรทวิศึกษา สองจุดสาม กำกับติดตามให้มีการจัดทำปฏิทินการปฏิบัติงาน งานความร่วมมือของสถานศึกษา เสนอโครงการและรายงานการปฏิบัติงาน องค์ประกอบที่สาม สัมฤทธิ์ผลการปฏิบัติงานศูนย์ข้อมูลสารสนเทศ สามจุดหนึ่ง กำกับติดตามให้มีการรวบรวมข้อมูลจากหน่วยงานภายในและภายนอกสถานศึกษา ประมวลผล จัดเก็บรักษา จัดทำ และบริการข้อมูลสารสนเทศเกี่ยวกับนักเรียนนักศึกษา สถานประกอบการตลาดแรงงาน บุคลากร งบประมาณ ครุภัณฑ์ และอาคารสถานที่ สามจุดสอง กำกับติดตามให้มีการรวบรวมและเผยแพร่สารสนเทศต่างๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อการจัดการศึกษาและการประกอบอาชีพ การประชาสัมพันธ์เผยแพร่ข่าวสารข้อมูลสารสนเทศต่างๆ บนเว็บไซต์ของวิทยาลัยอาชีวศึกษาพิจิตร สามจุดสาม การพัฒนาระบบเครือข่ายข้อมูลของสถานศึกษา ให้สามารถเชื่อมโยงกับสถานศึกษาอื่น สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ และหน่วยงานอื่น รวมทั้งการพัฒนาศักยภาพ ในการใช้ข้อมูลจากเครือข่ายอินเทอร์เน็ต สามจุดสี่ การกำกับควบคุม ดูแลระบบให้เป็นไปตามกฎหมาย ว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ สามจุดห้า การดำเนินการเกี่ยวกับศูนย์กำลังคนอาชีวศึกษาของสถานศึกษา สามจุดหก กำกับติดตามให้มีการจัดทำปฏิทินการปฏิบัติงาน งานศูนย์ข้อมูลสารสนเทศของสถานศึกษา เสนอโครงการและรายงานการปฏิบัติงาน องค์ประกอบที่สี่ สัมฤทธิ์ผลการปฏิบัติงานวิจัย พัฒนา นวัตกรรม และสิ่งประดิษฐ์ สี่จุดหนึ่ง การส่งเสริมสนับสนุนนักเรียนนักศึกษาและบุคลากรในสถานศึกษา เกี่ยวกับการวิจัย การพัฒนาองค์ความรู้ เทคโนโลยี นวัตกรรม และสิ่งประดิษฐ์ต่างๆ เพื่อประโยชน์ในการจัดการศึกษา การประกอบอาชีพ และประโยชน์โดยรวมของสังคม ชุมชน และท้องถิ่น สี่จุดสอง กำกับติดตามให้มีการวิเคราะห์ วิจัย และประเมินผลการใช้หลักสูตร ผลสัมฤทธิ์การจัดการเรียนการสอน การใช้เครื่องมือวัสดุอุปกรณ์ครุภัณฑ์ทางการศึกษา ในการจัดการเรียนการสอน การใช้อาคารสถานที่และงานอื่นๆ สี่จุดสาม กำกับติดตาม ให้มีการรวบรวมและเผยแพร่ผลการวิเคราะห์ วิจัย การประเมินผลการจัดการเรียนการสอน นวัตกรรม และสิ่งประดิษฐ์การพัฒนาสถานศึกษา สี่จุดสี่ การพัฒนาครู บุคลากร นักเรียน นักศึกษา ในการจัดทำงานวิจัย นวัตกรรม และสิ่งประดิษฐ์ สี่จุดห้า กำกับติดตามให้มีการจัดทำปฏิทินการปฏิบัติงาน งานวิจัย พัฒนา นวัตกรรม และสิ่งประดิษฐ์ของสถานศึกษา เสนอโครงการและรายงานปฏิบัติงาน องค์ประกอบที่ ห้า สัมฤทธิ์ผลการปฏิบัติงาน งานประกันคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษา ห้าจุดหนึ่ง กำกับติดตามให้มีการจัดทำมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา ห้าจุดสอง การส่งเสริมสนับสนุนให้บุคลากรในสถานศึกษา ได้มีความรู้ความเข้าใจในหลักการ จุดหมาย และหลักเกณฑ์ของการประกันคุณภาพและมาตรฐานการศึกษา ห้าจุดสาม การวางแผนดำเนินงานด้านการประกันคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา เพื่อนำไปสู่การพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ห้าจุดสี่ การประสานงานกับฝ่ายต่างๆ แผนกวิชา และงานต่างๆ ในสถานศึกษา รวมทั้งสถานประกอบการ บุคคล องค์กร และหน่วยงานภายนอก ในการดำเนินงานตามระบบการประกันคุณภาพการศึกษา ห้าจุดห้า การประสานงานกับสำนักงานรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพการศึกษา ในการดำเนินงานตามระบบประกันคุณภาพภายนอกของสถานศึกษา ห้าจุดหก กำกับติดตามให้มีการจัดทำปฏิทินการปฏิบัติงาน ประกันคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา องค์ประกอบที่ หก สัมฤทธิ์ผลการปฏิบัติงาน งานส่งเสริมผลิตผล การค้าและประกอบธุรกิจ หกจุดหนึ่ง การส่งเสริมให้ครู นักเรียนนักศึกษา และบุคลากรในสถานศึกษา ดำเนินงานส่งเสริมผลิตผล จัดทำแผนธุรกิจร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ส่งเสริมการทำธุรกิจขนาดย่อม การประกอบอาชีพอิสระ เพื่อสร้างรายได้ให้สอดคล้องกับการเรียนการสอน หกจุดสอง การวางแผนดำเนินงาน ร่วมมือกับบุคคล ชุมชน องค์กร สถานศึกษา สถานประกอบการ หน่วยงานของรัฐ เพื่อรับงานการค้า รับจัดทำ รับบริการ รับจ้างผลิตจำหน่าย การหารายได้ระหว่างเรียน การประกอบธุรกิจ และกิจกรรมสหกรณ์ หกจุดสาม กำกับติดตามให้มีการตรวจสอบผลิตผลทุกประเภทของสถานศึกษา ให้ตรงกับโครงการฝึก จัดทำทะเบียนผลิตผล และจำหน่ายผลิตผล หกจุดสี่ กำกับติดตามและจัดทำบัญชีรายรับรายจ่าย ของงานผลิตผล การค้า และธุรกิจที่อยู่ในความรับผิดชอบ ให้เป็นปัจจุบัน และจัดทำรายงานเป็นประจำทุกเดือน หกจุดห้า กำกับติดตามให้มีการจัดทำปฏิทินการปฏิบัติงาน งานส่งเสริมผลิตผล การค้า และประกอบธุรกิจของสถานศึกษา เสนอโครงการและรายงานปฏิบัติงาน องค์ประกอบที่ เจ็ด สัมฤทธิ์ผลการพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา ตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา ผลงานและการพัฒนาตนเอง หนึ่ง ได้รับรางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น ระดับอาชีวศึกษาจังหวัดพิจิตร ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สอง รองผู้อำนวยการฝึกอบรมหลักสูตรนายหมู่ลูกเสือวิสามัญ พสนอ จังหวัดพิจิตร สาม คณะกรรมการการประกวดโครงการวิทยาศาสตร์อาชีวศึกษา ระดับอาชีวศึกษาจังหวัด สี่ เป็นวิทยากรอบรมพัฒนาการเรียนรู้ เอส ดี จี สี่ การศึกษาที่ยั่งยืน ห้า ได้เป็นวิทยากรการอบรมเชิงปฏิบัติการโครงการพัฒนาบุคลากร ด้านการบริหารสาขาวิชาเบื้องต้น หก เป็นบุคลากรทางการลูกเสือในตำแหน่งรองผู้อำนวยการ เจ็ด เป็นกรรมการตัดสินการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์อาชีวศึกษา แปด รองประธานกรรมการการประกวดสุดยอดนวัตกรรมและเทคโนโลยีอาชีวศึกษา เก้า เป็นกรรมการอำนวยการการประกวดสุดยอดนวัตกรรมและเทคโนโลยีอาชีวศึกษาครั้งที่ สามสิบห้า สิบ เป็นกรรมการและผู้ช่วยเลขานุการกรรมการดำเนินงาน การประกวดสุดยอดนวัตกรรมและเทคโนโลยีอาชีวศึกษาครั้งที่ สามสิบห้า การพัฒนาการศึกษาคือภารกิจที่ต้องอาศัยทั้งความรู้ ความเข้าใจ และหัวใจแห่งความเป็นผู้นำ และภารกิจสำคัญนี้ได้รับการขับเคลื่อนอย่างมีประสิทธิภาพ ภายใต้การดำเนินงานของรองผู้อำนวยการสถานศึกษา ฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ วิทยาลัยอาชีวศึกษาพิจิตร ผู้เปี่ยมด้วยวิสัยทัศน์ ความมุ่งมั่น และความเสียสละ ตลอดระยะเวลาการปฏิบัติหน้าที่ ท่านได้มุ่งเน้นการบริหารจัดการ ด้านแผนงานและความร่วมมืออย่างเป็นระบบ มีทิศทางที่ชัดเจน และสอดคล้องกับนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา รวมทั้งยุทธศาสตร์การพัฒนาประเทศในด้านกำลังคนอาชีวศึกษา ในด้านการวางแผนและจัดระบบงานภายในได้มีการบริหารจัดการเชิงรุก ด้วยข้อมูลสารสนเทศที่ถูกต้องและทันสมัย สนับสนุนการตัดสินใจของผู้บริหาร และเสริมสร้างประสิทธิภาพในการบริหารจัดการสถานศึกษาในทุกมิติ ในด้านความร่วมมือ ได้ส่งเสริมการสร้างเครือข่ายและความร่วมมือกับหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน สถานประกอบการ และองค์กรในชุมชน เพื่อร่วมพัฒนาการเรียนการสอน การฝึกประสบการณ์วิชาชีพ และการจัดกิจกรรมที่ตอบโจทย์ความต้องการของตลาดแรงงาน ท่านได้ดำเนินการขับเคลื่อนโครงการและกิจกรรมต่างๆอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็น การส่งเสริมการจัดการศึกษาระบบทวิภาคี การพัฒนาทักษะวิชาชีพ การจัดทำแผนพัฒนาการสถานศึกษา แผนปฏิบัติราชการประจำปี และการนิเทศติดตามผลการดำเนินงาน เพื่อให้การบริหารจัดการเป็นไปตามเป้าหมาย และเกิดผลสัมฤทธิ์อย่างแท้จริง ภาพของการทำงานที่ปรากฏในที่นี้ คือผลลัพธ์ของความตั้งใจ ความเสียสละ และความรับผิดชอบต่อภารกิจหน้าที่ของรองผู้อำนวยการสถานศึกษา ฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ ที่ปฏิบัติงานด้วยความโปร่งใส ตรวจสอบได้ และยึดมั่นในหลักธรรมาภิบาล นอกจากบทบาทด้านการบริหารแล้ว ท่านยังเป็นผู้นำที่ให้ความสำคัญกับการทำงานเป็นทีม การเสริมสร้างแรงบันดาลใจ และการพัฒนาศักยภาพของครูและบุคลากร ให้มีความเข้มแข็ง พร้อมขับเคลื่อนภารกิจของวิทยาลัยไปในทิศทางเดียวกัน ในด้านการพัฒนาผู้เรียน ท่านได้ให้การสนับสนุนกิจกรรมสร้างสรรค์ เสริมทักษะอาชีพ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้คู่คุณธรรม เป็นคนดี มีวินัย และสามารถประกอบอาชีพได้อย่างมั่นคงในอนาคต การดำเนินงานในทุกขั้นตอน เป็นไปด้วยความร่วมมือของคณะผู้บริหาร ครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนนักศึกษา ภายใต้เจตนารมณ์เดียวกัน คือการยกระดับคุณภาพอาชีวศึกษา เพื่อประโยชน์สูงสุดของผู้เรียนและสังคม การประเมินสัมฤทธิ์ผลการปฏิบัติงานในครั้งนี้ จึงเป็นโอกาสสำคัญในการสะท้อนผลการทำงานที่ผ่านมา ทั้งด้านความสำเร็จ การบริหารจัดการ และแนวทางการพัฒนาในอนาคต เพื่อให้การดำเนินงานของวิทยาลัยอาชีวศึกษาพิจิตรก้าวสู่ความเป็นเลิศอย่างยั่งยืน ด้วยความมุ่งมั่น ตั้งใจ และจิตวิญญาณแห่งความเป็นครูและผู้บริหาร ท่านรองผู้อำนวยการสถานศึกษาฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ จะยังคงเดินหน้าพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างคนอาชีวะที่มีศักยภาพ พร้อมก้าวทันการเปลี่ยนแปลงของโลกในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ทุกภาพแห่งการทำงานที่ปรากฏในวิดีโอนี้ คือเรื่องราวแห่งความทุ่มเท ความเสียสละ และความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาวิทยาลัยอาชีวศึกษาพิจิตร ให้เป็นศูนย์กลางแห่งการเรียนรู้ด้านอาชีวศึกษาที่สร้างคนดี คนเก่ง และคนมีความสุขให้กับสังคมไทยตลอดไป สุดท้ายนี้ ขอขอบพระคุณคณะกรรมการ การประเมินสัมฤทธิ์ผลการปฏิบัติงาน ในหน้าที่เพื่อพัฒนาการศึกษาของรองผู้อำนวยการสถานศึกษา นายวรวิทย์หอมวงษ์ ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา ฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ วิทยาลัยอาชีวศึกษาพิจิตร